ขอบคุณนะมึง
ขอบคุณอะไร
ขอบคุณที่ยอมตามใจคนงี่เง่าแบบกูอะ กูรู้นะเว้ย ไม่ช้าหรือเร็วอะ ยังไงเราก็ต้องกลับไปอยู่ดี ทำไมกูจะไม่รู้วะ กูแค่อยากอยู่เวลานี้ไว้ให้ได้นานที่สุดอะ อยู่กับมึงอะ แค่วันเดียวก็ยังดี
พูดอะไรของมึง แต่งตัวได้แล้ว เดี๋ยวร้านก็เปิดแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเขาทำงานวันฮันนีมูนกันหรอกมึง แค่มึงไม่ทิ้งกูอะ สู้ไปกับกู แค่นี้กูก็ดีใจมากแล้วนะ